สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้คุณครูอนัญญานะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะศิลปะสร้างสรรค์ช้างเป่าลมนะคะมาสอนให้เด็กๆทำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างที่หนึ่งเลยนะคะกระดาษสีนะคะกระดาษสีที่คุณครูให้หนูไปนะคะจะอยู่ในถุงอุปกรณ์การเรียนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็น หลอดนะคะลูกหลอดดูดแบบนี้นะคะมีกรรไกรค่ะ กาวนะคะกระดาษ A4 นะคะ กระดาษ A4 ที่เราจะใช้ทำนะคะงาของพี่ช้างนะคะแล้วก็มีกระดาษตัดเป็นวงกลมนะคะทำเป็นลูกตานะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะเด็กๆกิจกรรมนี้นะคะสามารถพัฒนาได้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจนะคะสังคมแล้วก็สติปัญญานะคะร่างกายก็คือเราจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเรานะคะอารมณ์จิตใจนะคะเป็นการฝึกสมาธินะคะแล้วก็สังคมนะคะเราสามารถนำพี่ช้างเป่าลมตัวนี้ไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะสติปัญญาคือความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะทำลงไปนะคะค่ะทีนี้เรามาเริ่มดูวิธีทำกันเลยนะคะให้เด็กๆนะคะพับกระดาษ เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนที่คุณครูอนัญญาทำเลยนะคะแบบนี้นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนะคะกรรไกร ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นวิธีการทำต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ พับนะคะลูก พับเข้าไปแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งก็พับเข้าไปเหมือนกันนะคะ ใช้มือรีดกระดาษให้เรียบนะคะ จนได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งนะคะลูก พับครึ่งนะคะ พับครึ่ง แบบนี้นะคะใช้มือรีดให้ เมื่อเราได้ครึ่งแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะตัดที่มุมตรงนี้นะคะลูกตัดนิดเดียวนะคะไม่ต้องตัดเยอะนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะลูกจะมีรูตรงกลางแบบนี้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้หลอดดูดนะคะใส่ลงไปตรงกลาง เด็กๆแกะออกมาจากถุงนะคะ ค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดเข้าไปเลยแบบนี้นะคะลูก แบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมาทากาวนะคะ สามารถใช้ทั้งกาวได้ทั้งกาวลาเท็กซ์นะคะลูกแล้วก็กาวที่เป็นหลอดนะคะ ทาลงไปตรงมุมนี้เลยนะคะ รอบๆ แล้วก็พับนะคะ พับแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาพับหูพี่ช้างกันนะคะ พับหูพี่ช้าง นี่นะคะ ทำเป็นสองข้างเลย ได้แล้วนะคะหูพี่ช้างนะคะจากนั้นนะคะ กระดาษ ที่เราตัดเมื่อกี้นะคะแบบนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งเหมือนคุณครูนะคะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกร ตัด เด็กใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ ได้ครึ่งแบบนี้แล้วเราก็จะทากาวนะคะ ทากาวลงไปนิดนึง ค่ะ แล้วเราก็จะติดด้านในนะคะ ติดด้านใน ค่ะ จากนั้นเราก็จะ ติด งาของพี่ช้างนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ได้งานของพี่ช้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาติดตานะคะ ตาของพี่ช้าง ติดลงไปค่ะ สองข้างนะคะ ตาสีขาว แล้วก็ตาสีดำนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะได้รูปพี่ช้างเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่ง งวงของพี่ช้างนะคะ เราจะมาตกแต่ง เราจะเติมปากให้พี่ช้างไหมคะ ใครจะเติมปากให้พี่ช้างก็ได้ พี่ช้างจะได้ยิ้มอย่างมีความสุข แล้วเราก็จะ เหยียบไปอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับ ม้วนงวงของพี่ช้างนะคะ โดยที่เราจะใช้ปากกานะคะ ม้วนเป็นแบบนี้นะคะลูก ม้วน ค่อยๆทำนะคะ ก็จะได้ออกมา เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย อ้าว ทีนี้เราลองมาเป่าดูนะคะ แม่คะเสร็จแล้ว พี่ช้างเป่าลมของเรา เดี๋ยวเราลองอีกทีนะคะ ได้แล้วนะคะลูก เอาไปเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนๆเลยนะคะ เอ๊ะ อันนี้ลองมาดูอีกอันหนึ่งนะ อ้าว เห็นไหมคะ เป็นไงคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ช้างเป่าลมของเรา เด็กๆเอาไปสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปขณะวิธีทำแล้วก็ส่งผลงานของเด็กๆให้คุณครูอนัญญาดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ